พี่ชายบอกว่าทำไมไม่เอามาให้เขาเขาก็เดินมาแล้วเขาบอกว่า แล้วคุณน่ะจะมาตอนไหนคุณติดคุกบอกว่าเออไว้นั่นแหละพี่ชายที่บอกว่า เขาบอกว่า พี่ชายบอกว่าแล้วแม่ชื่ออะไรทำไมพูดถึงแม่ผมนะเอ้าจะบอกว่า ที่คอไปที่แม่มึงหรือเปล่ามันวางเลยพี่ชาย ลูกนะพี่ บอกว่าคุณน่ะถ้าคุณไม่มานะเรารับรองบุตรอ่ะ คุณจะโดนอะไรโอ้โห พี่ชายบอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์หรอกไว้นั่นแหละ คุณอยู่ที่ไหนไม่กลัว หลายเกินกรีดยางอยู่นาพี่แล้ว พี่ชายบอกว่าทำไม่เป็น พี่ชาย พี่ชายคนโตอยู่สวนยางเลี้ยงวัว เลี้ยงวัวกรีดยาง ทำของ
สวัสดีนะคะ6 ล้านดวงตากับ2ไลค์2 love นะคะ สวัสดี morning ทุกคนและ my friend ทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันตอนเช้านะคะ สวัสดีค่ะ6 ล้านดวงตาด้วยกับ2ไลค์2 love นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ฮะ ก็ไม่รู้สินะเป้ นั่งกันอยู่สองคนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ต้นโพอ่ะตอนนั้นซื้อ20 กว่าบาทเดี๋ยวนี้38 บาท ยางเขียวๆตาต้นโพอ่ะอย่าหมองอย่าหมองนะ ก็เลยซื้อเจียวพีอิ้ว25 บาท โอ้โหของแพงอ่ะ
แพง
20 กว่าบาทเองตอนนั้นอ่ะ ซื้อให้พ่อหน่อยค่ะกุหลาบอ่ะ
วันนั้นที่พี่ไปซื้อโจ๊กหมู่บ้านพุทธสารไหมปกติใส่ไข่30นะไม่ใส่ไข่25เพิ่งไปซื้อเมื่อวันไหนวะไปซื้อเมื่อวันที่พี่หยุดพักร้อนอ่ะ35ใส่ไข่อ่ะ
ขึ้นมา5 บาท
เออ
ไอ หนูเห็นไข่ มันมีเบอร์5ก็พอทนแล้วนะมีเบอร์6อยู่ เบอร์6แผงละ85แฟนหนูบอกว่าก็เท่าไข่แมวไง
ใกล้จะเท่ากับไข่นกกระทาแล้ว
เบอร์6อ๋อมันเป็นสี เพราะว่าสีเหลืองเหลือง ดมไหม
ไอตัวเนี้ยเพื่อนไอ้นั่นมันเอาไปนวด เย็น มันทาเย็นมากนี่แหละกล่องสีนี่แหละ
เวลามีน้ำเน่าน้ำอะไรมามันเหม็นนะ เอานี่ทาไป
เพราะว่าเวลานวดมันจะใช้น้ำมันนี้แต่แล้วทีนี้มันเย็นข้างล่าง
ฮะ ไล่ใครเหรอ
เคยพูดอะไรให้ฟังไหม
ไม่
เหมือนกัน
ให้สุขภาพแข็งแรงเปล่า เพราะว่าที่เรื่องฝันขึ้นไป ให้แกสุขภาพแข็งแรงตอนที่แกบนแกไม่สบายมาไง ที่เป็นความดันอะไรนะแต่แกก็เป็น เออเนี่ย
เนี่ยตัวเนี้ยมันใช้นวดอ่ะใช้นวดแล้วเย็น ตอนนั้นให้มันมานวดตอนปีใหม่พอดีเลย ให้มานวดตอนปีใหม่มันเอายาหม่องนี่แหละใส่อ่ะ พอใส่แล้วเย็นแบบมันหนาวอยู่แล้วไงมันเอานี่ใส่แล้วทีนี้ไปเหยียบไงไปเหยียบแล้วนวดไงหนาวจนสะบั้น